ราคาขายส่งผักและผลไม้ตลาดศรีเมืองจังหวัดราชบุรี ราคามีขึ้นมีลงได้ตามคุณภาพของผลผลิตแล้วด้วยนะครับ อย่าลืมกดติดตามเพื่อไม่ให้พลาดข่าวสารในวันต่อไปด้วยนะครับ ช่วงท้ายคลิปจะมีวิเคราะห์ราคาผลผลิตย้อนหลังไป 1 ปีว่าตอนนี้ราคาอยู่ที่จุดสูงสุดต่ำสุดของแต่ละปีหรือยังครับ อย่าลืมดูกันจนจบด้วยนะครับ ก่อนที่จะมาดูวิเคราะห์ราคาย้อนหลังนะครับ มาดูราคาของวันนี้ก่อนนะครับ วันที่ 25 กันยายนเทียบกับเมื่อวานนี้นะครับ เริ่มต้นด้วยที่กะหล่ำปีเขียววันนี้กิโลกรัมละ 19 บาท เทียบกับเมื่อวานนี้ 20 บาท ราคาลดลง 1 บาทครับ ขึ้นช่ายวันนี้กิโลกรัมละ 130 บาท เทียบกับเมื่อวานนี้ 130 บาท ราคาไม่เปลี่ยนแปลงครับ กุ้ยช่ายดอกวันนี้กิโลกรัมละ 50 บาท เทียบกับเมื่อวานนี้ 50 บาท ราคาไม่เปลี่ยนแปลงครับ บวบเหลี่ยมวันนี้กิโลกรัมละ 10 บาท เทียบกับเมื่อวานนี้ 10 บาท ราคาไม่เปลี่ยนแปลงครับ ผักกวางตุ้งดอกวันนี้กิโลกรัมละ 16 บาท เทียบกับเมื่อวานนี้ 14 บาท ราคาเพิ่มขึ้น 2 บาทครับ ผักกวางตุ้งธรรมดาวันนี้กิโลกรัมละ 8 บาท เทียบกับเมื่อวานนี้ 10 บาท ราคาลดลง 2 บาทครับ ผักกาดขาวลุยวันนี้กิโลกรัมละ 18 บาท เทียบกับเมื่อวานนี้ 20 บาท ราคาลดลง 2 บาทครับ ผักกาดหอมวันนี้กิโลกรัมละ 30 บาท เทียบกับเมื่อวานนี้ 25 บาท ราคาเพิ่มขึ้น 5 บาทครับ ผักกาดแก้ววันนี้กิโลกรัมละ 50 บาท เทียบกับเมื่อวานนี้ 50 บาท ราคาไม่เปลี่ยนแปลงครับ ผักบุ้งจีนวันนี้กิโลกรัมละ 12 บาท เทียบกับเมื่อวานนี้ 12 บาท ราคาไม่เปลี่ยนแปลงครับ มะเขือเทศผลใหญ่วันนี้กิโลกรัมละ 28 บาท เทียบกับเมื่อวานนี้ 28 บาท ราคาไม่เปลี่ยนแปลงครับ มะเขือเทศราชินีวันนี้กิโลกรัมละ 50 บาท เทียบกับเมื่อวานนี้ 50 บาท ราคาไม่เปลี่ยนแปลงครับ มะเขือเปราะวันนี้กิโลกรัมละ 22 บาท เทียบกับเมื่อวานนี้ 17 บาท ราคาเพิ่มขึ้น 5 บาทครับ มะเขือม่วงวันนี้กิโลกรัมละ 16 บาท เทียบกับเมื่อวานนี้ 18 บาท ราคาลดลง 2 บาทครับ มะเขือยาววันนี้กิโลกรัมละ 18 บาท เทียบกับเมื่อวานนี้ 16 บาท ราคาเพิ่มขึ้น 2 บาทครับ มะเขือพวงวันนี้กิโลกรัมละ 20 บาท เทียบกับเมื่อวานนี้ 25 บาท ราคาลดลง 5 บาทครับ มะระจีนวันนี้กิโลกรัมละ 20 บาท เทียบกับเมื่อวานนี้ 20 บาท ราคาไม่เปลี่ยนแปลงครับ มะละกอดิบวันนี้กิโลกรัมละ 7 บาท เทียบกับเมื่อวานนี้ 5 บาท ราคาเพิ่มขึ้น 2 บาทครับ เห็ดฟางวันนี้กิโลกรัมละ 90 บาท เทียบกับเมื่อวานนี้ 90 บาท ราคาไม่เปลี่ยนแปลงครับ คะน้าต้นวันนี้กิโลกรัมละ 14 บาท เทียบกับเมื่อวานนี้ 14 บาท ราคาไม่เปลี่ยนแปลงครับ คะน้ายอดวันนี้กิโลกรัมละ 18 บาท เทียบกับเมื่อวานนี้ 18 บาท ราคาไม่เปลี่ยนแปลงครับ แตงกวาวันนี้กิโลกรัมละ 16 บาท เทียบกับเมื่อวานนี้ 16 บาท ราคาไม่เปลี่ยนแปลงครับ แตงร้านวันนี้กิโลกรัมละ 13 บาท เทียบกับเมื่อวานนี้ 12 บาท ราคาเพิ่มขึ้น 1 บาทครับ ถั่วฝักยาววันนี้กิโลกรัมละ 30 บาท เทียบกับเมื่อวานนี้ 20 บาท ราคาเพิ่มขึ้น 10 บาทครับ กะหล่ำดอกขาววันนี้กิโลกรัมละ24 บาท เทียบกับเมื่อวานนี้ 22 บาท ราคาเพิ่มขึ้น 2 บาทครับ ตะไคร้วันนี้กิโลกรัมละ 8 บาท เทียบกับเมื่อวานนี้ 8 บาท ราคาไม่เปลี่ยนแปลงครับ ต้นหอมวันนี้กิโลกรัมละ 50 บาท เทียบกับเมื่อวานนี้ 45 บาท ราคาเพิ่มขึ้น 5 บาทครับ ผักชีไทยวันนี้กิโลกรัมละ 100 บาท เทียบกับเมื่อวานนี้ 120 บาท ราคาลดลง 20 บาทครับ ผักชีลาววันนี้กิโลกรัมละ 20 บาท เทียบกับเมื่อวานนี้ 20 บาท ราคาไม่เปลี่ยนแปลงครับ มะนาวเบอร์ใหญ่วันนี้ลูกละ2บาท30 สตางค์เทียบกับเมื่อวานนี้2บาท30 สตางค์ ราคาไม่เปลี่ยนแปลงครับ ลูกมะกรูดวันนี้ลูกละ 60 สตางค์เทียบกับเมื่อวานนี้ 60 สตางค์ราคาไม่เปลี่ยนแปลงครับ ใบกะเพราวันนี้กิโลกรัมละ 20 บาท เทียบกับเมื่อวานนี้ 15 บาท ราคาเพิ่มขึ้น 5 บาทครับ ใบมะกรูดวันนี้กิโลกรัมละ 25 บาท เทียบกับเมื่อวานนี้ 25 บาท ราคาไม่เปลี่ยนแปลงครับ ใบโหระพาวันนี้กิโลกรัมละ 20 บาท เทียบกับเมื่อวานนี้ 15 บาท ราคาเพิ่มขึ้น 5 บาทครับ ใบกุ้ยช่ายวันนี้กิโลกรัมละ 25 บาท เทียบกับเมื่อวานนี้ 25 บาท ราคาไม่เปลี่ยนแปลงครับ พริกไทยอ่อนวันนี้กิโลกรัมละ 80 บาท เทียบกับเมื่อวานนี้ 90 บาท ราคาลดลง 10 บาทครับ พริกจินดาเขียววันนี้กิโลกรัมละ 35 บาท เทียบกับเมื่อวานนี้ 35 บาท ราคาไม่เปลี่ยนแปลงครับ พริกจินดาแดงวันนี้กิโลกรัมละ 45 บาท เทียบกับเมื่อวานนี้ 45 บาท ราคาไม่เปลี่ยนแปลงครับ พริกขี้หนูสวนใหญ่วันนี้กิโลกรัมละ 85 บาท เทียบกับเมื่อวานนี้ 85 บาท ราคาไม่เปลี่ยนแปลงครับ พริกขี้หนูสวนเล็กวันนี้กิโลกรัมละ 130 บาท เทียบกับเมื่อวานนี้ 150 บาท ราคาลดลง 20 บาทครับ พริกหยวกวันนี้กิโลกรัมละ 35 บาท เทียบกับเมื่อวานนี้ 35 บาท ราคาไม่เปลี่ยนแปลงครับ สตอร้อยละ 450 บาท เทียบกับเมื่อวานนี้ 450 บาท ราคาไม่เปลี่ยนแปลงครับ กล้วยน้ำว้าวันนี้หวีละ 35 บาท เทียบกับเมื่อวานนี้ 35 บาท ราคาไม่เปลี่ยนแปลงครับ ฝรั่งกิมจูวันนี้กิโลกรัมละ 24 บาท เทียบกับเมื่อวานนี้ 24 บาท ราคาไม่เปลี่ยนแปลงครับ มะละกอฮอลแลนด์วันนี้กิโลกรัมละ 34 บาท เทียบกับเมื่อวานนี้ 34 บาท ราคาไม่เปลี่ยนแปลงครับ พุทราสามรสวันนี้กิโลกรัมละ 28 บาท เทียบกับเมื่อวานนี้ 18 บาท ราคาเพิ่มขึ้น 10 บาทครับ พุทราจีนสดวันนี้กล่องละ 500 บาท เทียบกับเมื่อวานนี้ 500 บาท ราคาไม่เปลี่ยนแปลงครับ แอปเปิลจีนลังเล็กวันนี้กล่องละ 280 บาท เทียบกับเมื่อวานนี้ 280 บาท ราคาไม่เปลี่ยนแปลงครับ แอปเปิลกาล่านิวซีแลนด์วันนี้กล่องละ 950 บาท เทียบกับเมื่อวานนี้ 950 บาท ราคาไม่เปลี่ยนแปลงครับ องุ่นแดงไข่ปลาวันนี้กล่องละ 240 บาท เทียบกับเมื่อวานนี้ 240 บาท ราคาไม่เปลี่ยนแปลงครับ องุ่นแดงไร้เมล็ดอเมริกาวันนี้กล่องละ 2,500 บาท เทียบกับเมื่อวานนี้ 2,500 บาท ราคาไม่เปลี่ยนแปลงครับ แตงโมกินนารีวันนี้กิโลกรัมละ15 บาทเทียบกับเมื่อวานนี้15 บาทราคาไม่เปลี่ยนแปลงครับ แตงโมซอนย่าวันนี้กิโลกรัมละ15 บาทเทียบกับเมื่อวานนี้15 บาทราคาไม่เปลี่ยนแปลงครับ ฟักทองลูกเล็กวันนี้กิโลกรัมละ10 บาทเทียบกับเมื่อวานนี้10 บาทราคาไม่เปลี่ยนแปลงครับ ฟักทองลูกใหญ่วันนี้กิโลกรัมละ18 บาทเทียบกับเมื่อวานนี้18 บาทราคาไม่เปลี่ยนแปลงครับ ส้มเขียวหวานเบอร์0วันนี้กิโลกรัมละ40 บาทเทียบกับเมื่อวานนี้40 บาทราคาไม่เปลี่ยนแปลงครับ ส้มโชกุนเบอร์7วันนี้กิโลกรัมละ70 บาทเทียบกับเมื่อวานนี้70 บาทราคาไม่เปลี่ยนแปลงครับ ส้มสายน้ำผึ้งเบอร์5วันนี้กิโลกรัมละ60 บาทเทียบกับเมื่อวานนี้60 บาทราคาไม่เปลี่ยนแปลงครับ สิ่งที่ต้องจับตามองเกี่ยวกับราคาในอาทิตย์หน้านะครับที่จะมีผลก็คือเรื่องของฝนฟ้านะครับเพราะว่าพยากรณ์อากาศเนี่ยคาดการไว้ว่าตั้งแต่เสาร์อาทิตย์นี้จนถึงอาทิตย์หน้าเนี่ยคาดว่าจะมีฝนพายุเข้ามาอีกระลอกหนึ่งนะครับเป็นกำลังใจให้พี่น้องเกษตรกรนะครับนอกจากจะต้อง ต่อสู้กับเรื่องราคาผลผลิตที่ไม่ได้ดังใจแล้วยังต้องมาต่อสู้เกี่ยวกับ สภาพของพายุฝนต่างๆด้วยนะครับส่วนทางเราเนี่ยจะช่วยในด้านข้อมูลข่าวสารที่เป็นประโยชน์แก่พี่น้องเกษตรกรทุกท่านนะครับอะไรที่เป็นประโยชน์ที่สำคัญเราก็จะมาแจ้งให้พี่น้องทราบนะครับ มาดูราคา ผักย้อนหลังกันนะครับ โดยอ้างอิงจากตลาดศรีเมืองจังหวัดราชบุรีนะครับย้อนหลังไปประมาณ1ปีเริ่มแต่วันที่27 กันยายนปีที่แล้วจนถึงณปัจจุบันวันที่25นะครับ วันนี้เป็น ราคาของพริกยำแดงนะครับพริกยำแดงเนี่ยสังเกตราคาเนี่ย จะไม่ค่อยจะสวิงมากมายนะครับราคาสูงสุดต่ำสุดเนี่ย จะไม่ค่อยไปไหนช่วงแรกๆแต่ว่าสังเกตมาช่วงหลังๆเนี่ยช่วงตั้งแต่เดือนกรกฎาคมปีที่ราคาเคยขึ้นไปสูงสุดถึงกิโลกรัมละ100 บาทเลยนะครับปกติราคาต่ำสุดเนี่ยเคยอยู่ที่ประมาณสักกิโลกรัมละ25 บาทนะครับเมื่อเดือนธันวาคมราคาไม่ค่อยจะไปไหนครับสูงสุด25 ก็ขึ้นไปแค่50 บาทนะครับ50 บาท45 บาทแต่ว่าจะมาพีคช่วงหลังๆนี่ครับช่วงเดือน มิถุนากรกฎานี่ครับสูงสุดขึ้นไปเลยอยู่ที่กิโลกรัมละ100 บาทราคาพริกยำแดงณปัจจุบันเนี่ยอยู่ที่กิโลกรัมละ50 บาทนะครับก็ถือว่าค่อนข้างจะได้ราคาดีเลยทีเดียวนะครับต่อไปผักชนิดต่อไปนะครับถั่วฝักยาวนะครับ ถั่วฝักยาวเนี่ยเคยวิเคราะห์ไว้แล้วนะครับการขึ้นของราคาเนี่ยจะขึ้นแบบสลับฟันปลานะครับจะขึ้น พรวดเดียวเนี่ยไม่ค่อยจะมีนะครับสูงสุดต่ำสุดนี่ก็จะทยอยทยอยขึ้นไปนะครับราคาต่ำสุดเนี่ยอยู่ที่กิโลกรัมละ5 บาทเคยลงไปที่5 บาท เมื่อเดือนพฤศจิกายนปีที่แล้วนะครับสูงสุดของถั่วฝักยาวในราคากิโลกรัมละ90 บาท ปัจจุบันเนี่ยอยู่ราคาที่ 20 บาทต่อกิโลกรัมนะครับถ้าลงเนี่ยก็ลงไปที่ 10 บาทก็ไม่ไกลลงไปที่ 5 บาทก็ไม่ไกลแต่ว่าถ้าขึ้นเนี่ยก็ขึ้นได้สูงเลยครับ 90 บาทถั่วฝักยาวตอนนี้ครับ ต่อไปผักต่อไปนะครับกะหล่ำดอกขาวนะครับ กะหล่ำดอกเนี่ยก็คล้ายๆกับตัวพริกยำนะครับราคาจะไม่ค่อยสวิงมากมายนะครับ ต่ำสุดเนี่ยเคยไปทำอยู่ที่กิโลกรัมละ6 บาทนะครับเมื่อเดือนมกรา สูงสุดก็ 27 บาทนะครับ ราคาณปัจจุบันก็คือ 22 บาทเนี่ยค่อนข้างจะ อยู่ในแนวของราคาสูงๆนะครับกะหล่ำดอกขาวนี่ ช่วงนี้ก็ราคาดีเลยทีเดียวนะครับอยู่ในเกณฑ์20 บาทกว่าตลอดเลยนะครับเอากราฟมาให้ดูนี่ไม่ได้จะมาชี้นำนะครับว่าจะขึ้นจะลงเมื่อไหร่เนี่ยเราก็ตอบไม่ได้เพียงแต่ว่าเอามาดูกรอบสูงสุดต่ำสุดเฉยๆเพื่อเอามาพิจารณาครับราคาต่ำสุดเนี่ยมันก็คงต่ำได้ไม่นานเดี๋ยวมันก็ต้องสูงนะครับสูงสุดเดี๋ยวมันอยู่ได้ไม่นานเดี๋ยวมันก็ต้องลงนะครับเป็นตามกลไกตลาดครับเราเอาราคาสูงสุดต่ำสุดมาวางแผนในการเพาะปลูกนะครับอย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ไว้ด้วยนะครับเดี๋ยวมีข่าวสารอะไรดีๆเราจะมาแจ้งให้ทราบอีกต่อไปครับขอบคุณครับ อย่าลืมกดติดตามเพื่อไม่ให้พลาดข่าวสารในวันต่อไปด้วยนะครับ